จังหวัดชลบุรี โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่วัดศรีวนาราม อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายพิทยานามบุญลือ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสามเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน โดยมีนางนาถลดาใจเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านนา หรือฟินวิทยาคม พร้อมด้วยคณะครูผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนเข้าร่วมในพิธี โดยการจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ มีพระครูนิวิทสัทธากุล เจ้าคณะตำบลบางละมุง เจ้าอาวาสวัดศรีวนาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับนักเรียนชายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จำนวน หกสิบ คน มีระยะเวลาในการจัดกิจกรรม เก้า วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายนนี้ สำหรับโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ พระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้นำแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธมาบูรณาการ ในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยนำหลักไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา ให้เป็นวิถีของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พัฒนาบนพื้นฐานการกินอยู่ ดูฟังได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ให้เป็นวิถีที่งดงาม ก่อเกิดความร่วมมือเป็นชุมชน บวร บ้าน วัด โรงเรียน อันเป็นรากฐานของวิถีพุทธในชุมชน ที่งดงามและยั่งยืน การจัดโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน อีกทั้งเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสบรรพชาใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์และได้ศึกษาตามหลักของพระพุทธศาสนา และนำความรู้ประสบการณ์ไปบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมอีกด้วย News ยี่สิบสี่ ยืนยงยินดีส่งภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน